สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านจ่าโบ่แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เรากำลังขับรถหาที่พักนะครับ แต่ว่า แฟนผมนะครับเขาขึ้นรถของชาวบ้านแล้วก็เขาบอกว่าจะไปพาไปดูห้องพักนะครับที่ หน้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านจ่าโบ่ ภูมิประเทศเป็น หมู่บ้านที่ติดกับ ภูเขาหินนะครับภูเขาหิน ภูเขาหินแล้วก็เป็นวิวด้านหน้าเรานะถ้าขับไปเรื่อยๆจะทะลุออกชายแดนพม่า
ตอนนี้ก็เข้าไปดูที่พักก่อน
ครับ เรา ขึ้นไปดูเป็น หมู่บ้านของชาวเขาจริงๆนะครับผมเป็นโฮมสเตย์ แต่เราดูมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีหลายห้องอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่ถูกใจครับ สวยนะสวยมากเลย ตรงไปด้านนี้ก็จะเป็น สุดแผ่นดินประเทศไทยก็จะเป็น ชายแดนของประเทศเมียนมานะครับ เดี๋ยวรอเขาก่อน บ้านนะครับ ส่วนมากจะเป็น สิ่งปลูกสร้างแบบนี้นะครับจะเป็นไม้ไผ่ แล้วก็เป็นไม้กระดานตีตีตีก็นี่ครับตีแบบนี้ครับ เกือบทุกหลังนะครับจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็ เจอห้องพักแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน ที่นอนนะครับ วิวสัน ว้าว ตอนเช้าเราก็ต้องมาลุ้นทะเลหมอกกันนะครับว่าจะมีไหม โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์สัมภาระเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ขนสัมภาระอุปกรณ์เรามาแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นโฮมสเตย์ของแบบ ชาวบ้านทำขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นแบบ ผนังก็จะเป็นไม้ไผ่ ตีสานเอานี่ครับ ก็มีที่นอนนะครับมีมุ้งอันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัว นี่ก็มีที่นั่งเล่นตอนเย็น มุมส่วนตัวนะครับมุมส่วนตัว วิวสวย นี่ สวัสดีตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราเดินเล่นกัน นี่จ้ะที่กางเต็นท์อยู่ข้างบนนู้น <coughs> พี่ดูรีวิวอยู่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา บ้านจ่าโบ่จ่าโบ นี่ก็ด้านหน้าก็มีสติกเกอร์เยอะแยะครับ ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินเพื่อรองท้องนะครับ เพราะว่าเดินทางมาไกลหิว นี่ อันนี้ตรงบริเวณนี้ผมเคยดูในรีวิวนะ จะเป็นที่กางเต็นท์นะครับแต่ว่าเรากางมา2 คืนแล้ว ก็รอบนี้ขอนอนแบบ นอนห้องหน่อยนะครับข้างบนนี้เป็น ที่กางเต็นท์นะครับตรงข้ามก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ่ บรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้ บรรยากาศช่วงเย็นตอนนี้นะครับอากาศเริ่มหนาว เนี่ยผมได้ใส่เสื้อแขนยาว แต่ว่าเหมือนร้านค้าเขาแบบ เหมือนเขากำลังจะแบบปิดเร็วนะอยู่นี่ครับ4 โมงก็เริ่ม4 โมงเย็นเขาก็เริ่มปิดแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็จะปิดแล้วนี่เป็นร้านโชห่วย นี่เป็นร้านโชห่วยของหมู่บ้านนะ ร้านโชห่วย น้ำแพ็คเท่าไหร่ครับอยู่นี่ อันนี้อากาศเย็นๆนะครับอากาศช่วงเย็นแล้วก็ มาเดินเล่นนะครับระหว่างหมู่บ้านนะครับโอ้โหอันนี้แบบ ควันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำกับข้าวในบ้านแน่นอนเลยครับ นี่ อันนี้ควันออกหลังคาเลยนะครับ <laughs> ควันออกหลังคาเลย นี่ครับก็เป็นหมู่บ้านแบบ นี่ครับ ที่ผมบอกก็จะเป็นศาล ไม้ไผ่นะครับศาลไม้ไผ่ สานไม้ไผ่ ถ้าแบบเหมือนแบบว่า ถ้าบ้านใครมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีฐานะหน่อยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณยาย นี่ถั่วแดง ถั่วแดง นี่ครับคุณตานี่ครับเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ คุณตาแบกอะไรเนี่ย แบกน้ำ แบกน้ำดื่ม เฮ้ยอะโวคาโดไอ้ตัวเล็ก ฮะ
ที่เลี้ยง
เปครับเปที่เลี้ยงลูก โอ้
วัวหิมะ
ขิงดอยวัวหิมะ
มันม่วงญี่ปุ่น
มันม่วงอะโวคาโด
ก็มันม่วงญี่ปุ่น
อะโวคาโด50 บาท
อืม
อะโวคาโด50 บาทครับ นี่ครับ เห็นที่เป็น กงจักรนะครับ กงจักรข้างบนนะครับ คือ ชาวเขาชาวอะไรเขาจะเป็นแบบ เหมือนเครื่องรางครับเครื่องรางไว้แบบ ปกป้อง
ป้องกันภูตผีปีศาจ
ปกป้องภูตผีปีศาจนะครับ ก็เป็นความเชื่อของทาง โซนแบบ ภาคเหนือของชาวเขานะครับ
ฝรั่งดอย
ก็นี่ครับ นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านนี่เขาเก็บถั่วแดงนะครับ ถั่วแดง นี่เป็นถั่วแดง เนี่ย บ้านแต่หลังก็จะเป็นแบบว่าเป็นฝาบ้านนะครับฝาบ้านเป็นไม้ ครับความเจริญก็ยังไม่เข้ามาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ทิวทัศน์ของหมู่บ้านนี่ครับเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะ เป็นภูเขาล้อมรอบเลย อะไรร้านยำ ร้านยำ ยำยำ นี่ปั๊มหลอดครับคลาสสิก คลาสสิกต้องปั๊มหลอด ไม่มีให้เห็นง่ายๆนะครับ เห็นที่นี่นะครับแล้วก็สปันก็มีแบบนี้ บ้านไหนถ้าเป็นแบบ มีห้องพักเขาจะมีป้ายเป็นสีน้ำเงินให้ด้วยนะครับ แบบโฮมสเตย์อะไรอย่างนี้ นี่ไงที่ผมบอกนะเขาจะสานไม้ไผ่เห็นไหม สานไม้ไผ่ เป็นเครื่องรางกันภูตผีปีศาจนะครับ นี่ธนาคารข้าวครับ อะไรเขาปิดนะครับธนาคารข้าว โฮมสเตย์ อันนี้ก็เป็นโชห่วย แล้วก็มีห้องพักด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคนกำลังเดินเล่น ก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อย แต่ว่าวิถีชีวิตก็ผู้หญิงก็จะเป็นแบบ เขาก็จะเลี้ยงลูกแบบว่า <laughs> วิถี อุ้มๆเล่นๆไป
เดินไปไหม
โอ้ไม่อยากเดินแล้ว เดินไปก็ไปโรงเรียนนะ โอเคครับผม ก็ ไม่ว่าจะเป็นปางอุ๋งหมู่บ้านรักไทย ผมว่า บ้านจ่าโบ่ก็ เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบ มัน ทั้งวิวนะครับ ทั้งความเงียบ มันเหมือนแบบ หมู่บ้าน ที่ยัง ความเจริญ มันยังเข้ามาไม่ถึง เท่าไหร่ มันก็เห็นแบบวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีชาวบ้าน เห็นวิถีชีวิต ส่วนตัวผมหาที่เที่ยวแบบนี้มานานแล้ว จนมาเจอ บ้านจ่าโบ่ ผมชอบนะ ชอบมาก มันได้เห็นอะไรที่เรายังไม่เคยเห็น ดูวิวตอนช่วงเย็นนะครับ นี่เป็นช่วงเย็น ช่วงที่ แม้ดวงอาทิตย์ก็ตกแล้ว นี่มองเห็นดวงจันทร์นี่เป็นดวงจันทร์นะครับข้างบนเห็นไหม ได้ความเงียบสงบ มันได้แบบว่า slow life มากเลยตอนนี้ ก็พรุ่งนี้เราก็มารอลุ้นทะเลหมอกตรง ข้างหน้านี้ครับว่าเราจะเจอ ทะเลหมอกไหม โอเค เดี๋ยวสักหน่อยผมจะไปหากินข้าวแล้วก็ ไปกินอาหารที่แปลกๆ อาหารที่เราไม่เคยกิน เดี๋ยวเราจะไปหาดูกันนะครับ โอเค
พี่เอาไก่เอาหมูค่ะ
อันไหนอันนั้นเหรอ
เออ
มีแค่ร้านเดียว
เราดี เอาหมูเอาไก่
เดี๋ยวหนูดูก่อน
จะเอาอะไรครับดูก่อนเลยครับผมเอาเลยครับนายคุณลูกค้าไปได้ไปได้ฮะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็น เหมือน มันต้มอยู่ในหม้อ
อ๋อ อันนี้ไส้เอง
ไส้ย่าง
ไส้ย่าง
หมูย่างครับหมูย่าง
ปรุงเหมือนกันเลยฮะหลาม
ขีดละ40ครับพี่ ครับไส้ก็40ครับ
กินไก่อ่ะ
ชิมมา
มันคล้ายๆต้มยำแห้ง
อ๋อ
ครับไก่ใต้น้ำ
โอ้
อ๋อไก่สมุนไพรใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนไก่สมุนไพรหมูสมุนไพรครับ
อ๋อค่ะ
แต่อร่อยดีครับร้อน
ค่ะ
2 ขีดนิดๆนะครับผมคิดให้แค่2 ขีดนะครับพี่
จะรับอะไรดีครับ
เอาเป็นเลยนะเอาไก่เหรอเอาไก่ใช่ไหม
ไม่มีกัญชาใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ถามก่อนหนูแพ้กัญชา
อ๋อผมก็แพ้ครับสุกเยอะไม่ได้ครับ
ปวดหัวใช่ไหม
ครับ
ขายยังไง
เอาเงินมาเอาของไปครับพี่
ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไก่ละ
อย่างไร
ไก่
ขีดละ40 บาทครับพี่
สมุนไพรใน
ครับผมอะไรดีครับมีไส้ย่างครับ โอเคได้ครับ
พี่กูหลับฉันก็ได้
มีครัวพ่อค้ากัน
อาบน้ำบ้านแม่มั้ง
อ๋อครับ สดชื่นเลยนะครับ
เยี่ยมเลยเดี๋ยวมีเช้ารบกวนอีก
โอ้โหจะอาบตอนเช้าด้วยเหรอครับ อุ้ยผมอาบตอนเย็นก็พอแล้ว
ตอนบ่ายหลังเหนียว
อ๋อ
เหม็นนี่
ครับครับ
เราขับรถเนี่ย
ครับ
สุกไหมครับดิบไม่เอานะ
มีครับมี
จากไกลว่า หลังโควิด ไม่ให้ดิ
ฮะ ไม่เอา อันนั้น เนี่ย ว่าจะชี้จี้ฟ้าไอ้มันนะก่อน
นี่เราก็ลองไก่หลามนะครับ ไก่หลามแล้วก็ ไก่หลาม งูหลาม <laughs> อันนี้ไส้ย่างกับสามชั้นนะครับผม นี่โอ้โหน่ากินมาก
โคตรครับเนี่ย
อันนี้เราก็ถอดจุกแล้วก็เทใส่จานเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เราก็เดินไปซื้อกับข้าวมาครับไหนได้อะไรคะ
ได้ไส้ย่างกับหมูสามชั้นย่างค่ะ
อันนี้เทเลยไส้ย่าง ว้าว น่าอร่อยจังเลย แล้วก็เราได้อาหารที่แบบว่านี่เราไม่เคยกินมาก่อน อันนี้น่าจะเป็น signature เดิน
หมดนะ
มาใกล้ๆใกล้ๆใกล้
แป๊บนึงเทก่อน นี่นะคะไก่หลาม
นี่คือไก่หลามนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมดู เป็นไงบ้าง รสชาติ
อร่อยค่ะ
เป็นรสชาติไงคะ
รสชาติมันคล้ายๆไก่สมุนไพร
ไก่สมุนไพร
ถ้าบ้านเราก็เรียกย้วยไก่
ย้วยไก่
แต่ว่ามันจะจืดกว่าย้วยไก่บ้านเรา
อันนี้น่าจะมีความหอมของ ไม้ไผ่ไหม
ใช่มันมีความหอมของไม้ไผ่ มีความฉ่ำ ฉ่ำหอมสมุนไพรขิงข่าตะไคร้
โอเคเลย เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวกินอะไรเสร็จพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มาลุ้นทะเลหมอกกันนะครับว่าจะ เจอทะเลหมอกแบบไหน ว่าจะหรือว่าเราจะเจอไหมโอเคเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีครับ3 วันติดต่อกันตาย มันมีกะปิจริงด้วยสี
ปลาร้านะ
อย่างนี้เลย เราจะมาอะไรไทยก่อนกัน นะครับ
อืม
วุ่นวายมาก
ไม่รู้ถ้าเราไปนอนบ้านพักก็คงไม่เป็นอย่างนี้
สวัสดีตอนเช้า โอ้ยโคตรสวยเลย ที่นี่บ้านจ่าโบ่นะครับ โคตรสวยเลย สวยมากเลย ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ดูบรรยากาศเลย ตรงที่เราพักนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นเลยนะ ว้าวโอ้โหเป็นปุยเลย นี่ทะเลหมอกครับ ดีใจกับแฟนด้วยนะครับแฟนเห็นทะเลหมอก
ขนมตัว เอ้ยถือมานี่ถูกไหม
ไหลมาแล้ว ทุกคนครับมันสวยมากๆเลยสวยแบบ ตื่นเช้ามาแล้วเราตื่นขึ้นมานี่นั่งอยู่ที่พักแบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วเรามองเห็นเลย มันสวยมากๆครับ อยากให้ทุกคนนะครับมาสัมผัสดูครับบ้านจ่าโบ่นะครับ ดูวิว คนเต็มเลยทางนู้นนะครับ ดูดิ มันธรรมชาติมันสวยมากทุกคน ทุกคนดูหมอกแบบ อ๋อเกินคำบรรยาย นะ หมอกหนามากๆเลยนะครับ
มันดีตรงที่ว่า
ฝั่งนี้ก็มี
มันดีตรงที่ว่าตื่นมาแล้วเราสามารถนั่งดูที่ห้องพักเราได้เลยทุกหลังนะ
ใช่ใช่ มันดีคือแบบ เราไม่ต้องแบบตื่นแต่งตัวหรือว่าอะไรไปยังไงไม่ต้องขึ้นรถไปไหนครับ เราสามารถตื่นขึ้นมาแล้วแบบ นี่นั่งชิวๆเลยนี่ครับนั่งอยู่ระเบียง ของพวกเรา เห็นไหม ชงกาแฟชงชาแบบ เราสามารถนั่งนานเท่าไหนก็ได้นะครับ นี่โอ้โห สวยมากๆ โอ้ย ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน แสงแรกของวันนี้ กับจิบน้ำชาอุ่นๆ <laughs> ตอนนี้เวลา 7:30นะครับ แดดก็แบบ ขึ้นมาเร็วมากนะครับ แต่เราก็ยังเห็นทะเลหมอกครับ ตอนนี้มันกำลัง ลอยครับ ลอยมาตามซอกเขา กำลังไหลมาตามซอกเขานะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ ใครมาเที่ยว ก็อย่าพลาดนะครับผม อย่าพลาดเลยเด็ดขาดครับ
พามานอนค่ะ
นอนค้างคืนนะครับ คุ้มมากครับกับบ้านจ่าโบ่นะครับ
อย่ามากินแค่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับนะคะ
กินถ้าคุณมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับก็ถือว่าแบบ
ใช่
ถือว่าพลาดมากนะครับ เราต้องมา นอนค้างคืนสัก หนึ่งคืนครับ เพื่อจะได้ชมทะเลหมอกสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไป ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นะครับ คนเยอะมาก แสบตาด้วย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness.
Comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ก็เรียบร้อยนะครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ วิวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ เก็บของนะครับ เก็บของขึ้นรถนะครับ เพื่อที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับ เดี๋ยว โอ้ยอิ่ม โอเคครับทุกคน ก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายพอดีนะครับ เราก็เก็บกระเป๋าสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับ ก็ทริปหมู่บ้านจ่าโบ่นะครับ โอเคเลย ก็มีชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนั่งฟิงแดดอยู่ โอเคเลยครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่แบบวิวสวยมากนะครับ ได้ไหม ครับผม ตอนนี้เจ๊เขาก็ กำลังหาซื้อนะครับพวกของฝาก นะครับก็ ชาวบ้านอยู่นี่เขาก็พูดเป็นภาษาของเขานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นภาษา อะไรนะครับ เวลาเขาพูดกันนะครับ ก็ครับผม คลิปของหมู่บ้านจ่าโบ่นะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม กด ติดตามกด ไลค์รัวๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับ ไปเที่ยวอีกนะครับก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนครับเดี๋ยวรอติดตามดูในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปหมู่บ้านจ่าโบ่นะครับก็ มาในโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย